สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์สมเกียรติ ช่อเหมือน อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐม จะมาบรรยายในหัวข้อเรื่องภาษาคอมพิวเตอร์ Computer Language ในส่วนของเนื้อหาในวันนี้นะครับ ที่เราจะพูดถึงก็คือประเภทของภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ โดยแบ่งออกเป็นภาษาชั้นสูงนะครับ High Level Language ภาษา Assembly นะครับ หรือ Assembly Language นะครับ ก็คือใกล้เคียงกับภาษาเครื่องนะครับ หัวข้อที่ สอง ก็คือในเรื่องของการเลือกใช้ภาษานะครับ โปรแกรมหรือภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ โดยพิจารณาจากคุณสมบัติของภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ และการเลือกใช้ภาษานะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายก็คือในเรื่องของ framework และ library นะครับ ในแต่ละภาษา ว่ามีการนำไปใช้หรือมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ จากตัวอย่างที่ภาพที่นำมานำเสนอนะครับ ก็จะมีภาษาต่างๆนะครับ เช่น Java Ruby C Sharp พี เอช พี นะครับ C plus Objective C นะครับ และภาษาอื่นนะครับที่กำลังได้รับความนิยมนะครับ ในส่วนของภาษาชั้นสูงนะครับ เป็นภาษาที่มีความใกล้เคียงกับภาษาของมนุษย์นะครับทำให้มนุษย์เข้าใจได้ง่ายนะครับ ใช้การคอมใช้ตัว compiler นะครับ หรือ interpreter ในการแปลงเป็นภาษาเครื่องนะครับ หรือเข้าไปสู่ในส่วนของ Machine Language นะครับ ตัวอย่างของภาษาชั้นสูงนะครับ หรือภาษาที่เป็นระดับสูงก็เช่น C plus plus นะครับ Java JavaScript นะครับ Python หรือ Ruby นะครับ ในส่วนของตัวภาษา Assembly นะครับ หรือ Assembly Language เนี่ย จะเป็นภาษาที่ใกล้เคียงกับภาษาเครื่องนะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ จากตัวอย่างที่นำมาก็คือตัวอย่างโค้ดภาษา Assembly นะครับ move eax นะครับ ห้า นะครับกำหนดค่า ห้า ให้กับตัว register eax นะครับ แล้วก็ add นะครับ eax สาม นะครับ เป็นการบวกค่าเข้าไปที่ตัว register ที่กำหนดขึ้นนะครับ ตัวภาษา Assembly นะครับ ก็แน่นอนว่าถูกแปลงเป็นภาษาเครื่องโดยการใช้ตัว Assembler นะครับ เมื่อแปลงแล้วนะครับ จะอยู่ในรูปแบบของเลขฐาน สอง หรือ byte code นะครับ เมื่อเราพิจารณานะครับ ภาษาของ ภาษาคอมพิวเตอร์หรือภาษาโปรแกรมนะครับที่นำมาใช้ในการเขียนโปรแกรมเนี่ย สิ่งแรกเลยที่เราต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของความปลอดภัยหรือ security นะครับ โดยคุณสมบัติในการป้องกันความเสี่ยงทางด้านความปลอดภัยนะครับ ป้องกันการโจมตีจากภายนอกหรือจัดการกับหน่วยความจำได้อย่างปลอดภัยนะครับ ส่วนที่สองนะครับเป็นความเป็นกลางนะครับ เป็นการทำงานบนแพลตฟอร์มหรือระบบปฏิบัติการต่างๆนะครับ โดยที่ไม่ต้องแก้ไขโค้ดมากนะครับ ในปัจจุบันก็จะมีลักษณะของการ เขียนโปรแกรมที่เป็นลักษณะของ cross platform นะครับ หรือเขียนได้สามารถที่จะทำงานได้ทุกแพลตฟอร์มนะครับ หรือทุกระบบปฏิบัติการนะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชันเป็นหลักนะครับ ส่วนต่อไปก็คือในเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ประสิทธิภาพในการประมวลผลและประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรนะครับ ใน ภาษาคอมพิวเตอร์สมัยใหม่นะครับ หรือว่าภาษาที่ได้รับความนิยมปัจจุบันเนี่ยก็จะเน้นความเร็วในการประมวลผลหรือประสิทธิภาพด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการประมวลผลนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Python ก็จะเน้นไปในเรื่องของการประมวลผล Data หรือว่าการทำเกี่ยวกับ Machine Learning นะครับ ความยืดหยุ่นนะครับ ในส่วนของความยืดหยุ่นเนี่ยแน่นอนว่าเมื่อเราเขียนโปรแกรมแล้วเราสามารถที่จะปรับแต่งหรือขยายสเกลหรือปรับขนาดของโปรแกรมได้ง่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัย หรือคุณสมบัติของภาษาโปรแกรมที่เลือกใช้นะครับ มาดูการเลือกใช้ภาษานะครับคอมพิวเตอร์ในโปรเจกต์นะครับ สิ่งแรก ก็คือการทำงานเป็นแบบโปรเจกต์นะครับที่มีการพัฒนาร่วมกันของทีม หรือว่ามีการทำงานร่วมกันนะครับ ในการพัฒนาซอฟต์แวร์หรือระบบขึ้นมานะครับ จากภาพเราก็จะมี วิธีการเลือกนะครับตาม ตามความต้องการหรือเครื่องมือมีหลายรูปแบบนะครับ เราก็ต้องทำการเลือกนะครับ โดยการเลือกเนี่ยเราอาจจะเลือกจากประสบการณ์และความถนัดของทีมนะครับ ที่เราจะทำโปรเจกต์นั้นๆนะครับ ส่วนที่สองก็คือเราอาจจะดูจากประสิทธิภาพนะครับ หรือทรัพยากรที่มีอยู่นะครับขององค์กรว่า องค์กรนั้น มีมีทรัพยากรใดบ้าง หรือเราต้องการระดับของประสิทธิภาพในการทำงาน หรือแม้กระทั่งในส่วนของระยะเวลาในการพัฒนานะครับ ในบางโปรเจกต์เราอาจจะใช้ระยะเวลาในการเรียนรู้นะครับในแต่ละภาษาหรือ framework ต่างๆนะครับ เป็นเวลานาน เราก็อาจจะเลือกใช้ ภาษาหรือ framework ที่ อาจจะต้องไม่ต้องใช้ประสิทธิภาพสูงมากนักนะครับ หรือใช้ทรัพยากรไม่ต้องสูงมากนักนะครับ เพื่อที่จะลดในส่วนของ อระยะเวลาในการศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ส่วนถัดมานะครับในการเลือกภาษานะครับ โดยส่วนใหญ่แล้ว ผู้คนก็จะดูว่าภาษาใดได้รับความนิยม เพราะว่าเราจะได้หาองค์ความรู้หรือชุมชนที่จะพร้อมให้ทรัพยากรต่างๆกับเรานะครับ เมื่อเราเกิดปัญหาเกิดขึ้น หรือเราต้องการทรัพยากรต่างๆ เพื่อที่จะเอามาพัฒนาโค้ดหรือเขียนโปรแกรมนะครับ หัวข้อถัดมาเป็นเรื่องของการรองรับนะครับของบริษัทหรือโครงการนะครับ เนื่องจากโปรเจกต์นะครับ ก็อยู่ภายใต้บริษัทหรือโครงการที่เป็นโครงการหลักนะครับ เราก็ต้องเลือกให้สอดคล้องกับโครงการหรือบริษัทที่รองรับนะครับ ว่ายกตัวอย่างเช่น เมื่อพัฒนาแล้วเอาไปใช้กับบริษัททางด้านไหนนะครับ หรือว่ามีโครงการแบบไหนนะครับ เราก็ต้องทำการเลือกภาษาให้สอดคล้องกับในส่วนของบริษัทหรือโครงการนะครับ หัวข้อถัดมานะครับ เป็นเรื่องของการขยายขนาดและการบำรุงรักษานะครับ การเลือกภาษาคอมพิวเตอร์ที่สามารถที่จะขยายขนาด แล้วก็ปรับปรุงบำรุงรักษาได้ในอนาคตนะครับ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นปัจจัยในการเลือกภาษานะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ในเรื่องของระยะเวลาในการพัฒนา ในบางบางครั้งนะครับ ในการเขียนหรือพัฒนาโปรแกรมนะครับ หรือระบบ ในบางครั้งเราอาจจะต้องการใช้เวลาที่สั้นที่สุดเพื่อที่จะได้ผลิตภัณฑ์หรือซอฟต์แวร์ที่เราต้องการนะครับ ดังนั้นการเลือกภาษาจึงเป็นส่วนสำคัญนะครับ ในการที่จะทำให้โปรเจกต์หรือโครงการของเราประสบความสำเร็จนะครับ ในการเขียนโปรแกรมหรือในการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ มาดูอีกมุมมองหนึ่งในเรื่องของการเลือกใช้ภาษานะครับ โดยเราอาจจะพิจารณาจากการวิเคราะห์ความต้องการของโปรเจกต์นะครับ ว่ามีความต้องการฟังก์ชันไหนนะครับ และภาษาต่างๆเหล่านั้นรองรับฟังก์ชันต่างๆเหล่านี้หรือไม่นะครับ ในเชิงเทคนิคนะครับ แล้วก็มาดูเรื่องของประสิทธิภาพนะครับ ว่าประสิทธิภาพที่ต้องการได้ระดับไหนนะครับ รวมถึงความปลอดภัยของโปรเจกต์ของเรานะครับ หัวข้อถัดมาที่เราจะต้องพิจารณาก็คือในเรื่องของสภาพแวดล้อมในการพัฒนานะครับ หรือในเรื่องของแพลตฟอร์มที่เป็นซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์นะครับ ที่จะนำมาใช้ในการพัฒนานะครับ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยในการเลือกภาษานะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราต้องการพัฒนาบนเดสก์ท็อป พี ซี นะครับ เราอาจจะมีระบบปฏิบัติการที่เป็น Windows นะครับ เราอาจจะใช้ ดอท เน็ต Framework ในการพัฒนานะครับ ซึ่งเป็นภาษา C Sharp หรือภาษาอื่นๆนะครับ ส่วนความเชี่ยวชาญของทีมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่สำคัญเช่นเดียวกัน ในกรณีที่มีการเรียนรู้หรือมีการพัฒนาทีมนะครับ เราอาจจะต้องเลือกโครงการหรือโปรเจกต์โทษครับ โครงการหรือโปรเจกต์ที่เหมาะสมกับทีมที่เราเลือกเข้ามาที่จะรับงานหรือโปรเจกต์นั้นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญมากๆนะครับ ในเรื่องของการเลือกใช้ภาษานะครับ ประเภทของโปรเจกต์นะครับ จากที่เราดูแล้วว่าในเรื่องของโปรเจกต์นะครับ ที่เป็นส่วนสำคัญในการที่เราจะเลือกภาษานะครับ เรามาดูว่าโปรเจกต์ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาซอฟต์แวร์เนี่ย ก็จะมีเรื่องแรกก็คือเรื่องของเว็บแอปพลิเคชันนะครับ แอปพลิเคชันมือถือนะครับ แอปพลิเคชันเดสก์ท็อปนะครับ ระบบฝังตัวหรือระบบ ไอ โอ ที นะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลและการเรียนรู้ของเครื่องนะครับ Machine Learning นะครับ การพัฒนาเกมและการพัฒนาทางด้านกราฟิกนะครับ รวมถึงซอฟต์แวร์ประมวลผลขนาดใหญ่นะครับ High Performance Computing นะครับ ในส่วนของโปรเจกต์ต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนสำคัญมากๆที่เราจะเลือกใช้ภาษานะครับ ในการที่จะนำมาใช้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ไอ โอ ที นะครับ โดยส่วนใหญ่ก็จะใช้ที่เป็น C พัดพัด หรือว่าในส่วนของเครื่องมืออื่นๆที่พัฒนาขึ้นนะครับมาดูนะครับในส่วนของภาษาคอมพิวเตอร์ที่ได้รับความนิยมนะครับ ส่วนแรกนะครับก็คือ JavaScript นะครับ ตัว JavaScript นะครับ ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อพัฒนาเว็บ เนื่องจากมีความสามารถในการพัฒนาทั้งในฝั่งของ Client และ Server นะครับ นั่นก็คือตัว Node.js นะครับ มีชุมชนขนาดใหญ่และมีเฟรมเวิร์กมากมายนะครับ เช่น React Angular Vue.js นะครับ ตัว Python นะครับ ก็จะมีการพัฒนาที่เป็น Django นะครับ Flask นะครับ เป็น เป็นตัวเฟรมเวิร์กที่ใช้ในการพัฒนาในส่วนของเว็บแอปพลิเคชัน ยู ไอ นะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ และการเรียนรู้ของเครื่องนะครับ TensorFlow นะครับ การทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวการใช้ Python นะครับ ไวยากรณ์เนื่องจากตัว Python เนี่ยมีไวยากรณ์ที่อ่านง่าย แล้วก็เหมาะสำหรับการพัฒนาเว็บที่มีความรวดเร็วนะครับ ภาษาถัดมานะครับเป็นภาษา Java นะครับ เป็นการพัฒนาแอปพลิเคชันขององค์กรนะครับ ที่เป็น I ตัว J เจ ทู อี อี นะครับ ก็คือเป็น Enterprise นะครับ หรือมีลักษณะของ Android Application นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วตัว Java เนี่ยจะเป็นระบบที่มีความเสถียรนะครับ เนื่องจากมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมาอย่างยาวนานนะครับ ตัวระบบการจัดการเกี่ยวกับหน่วยความจำ แล้วก็มีชุมชนขนาดใหญ่ เช่นเดียวกับ ภาษาก่อนหน้านี้นะครับ ที่มีการเผยแพร่แล้วก็นำเสนอในส่วนของปัญหาและวิธีการในการเขียนโปรแกรมนะครับ ด้วยภาษาต่างๆ มาดูภาษาที่ได้รับความนิยมนะครับ ในส่วนที่ สอง ก็คือ C Sharp นะครับ ตัวภาษา C Sharp เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นเป็นพัฒนาในส่วนของ Windows Application นะครับ หรือเราสามารถที่จะพัฒนาเป็นเกมที่เป็น Unity นะครับ การพัฒนาเว็บที่เป็น ดอท เน็ต Framework นะครับ โดยมีโครงสร้างพื้นฐานนะครับ จากบริษัท Microsoft นะครับ เป็นหลัก ตัว Ruby นะครับ ภาษา Ruby เป็นภาษาที่ใช้การพัฒนาแบบรวดเร็วนะครับ โดยมี Framework นะครับ ที่ช่วยในการพัฒนานะครับ ส่วนภาษาพื้นฐานที่เป็นภาษา C พัดพัดหรือภาษา C นะครับ ก็นิยมพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ เพราะว่ามีความใกล้เคียงแล้วก็มีในส่วนของ library หรือคำสั่งต่างๆนะครับ ที่สอดคล้องกับการควบคุมการทำงานในส่วนของฮาร์ดแวร์นะครับ วิดีโอเกมนะครับ ระบบฝังตัว การประมวลผลระดับล่างนะครับ หรือตัวการทำงานที่เชื่อมต่อกับพวกฮาร์ดแวร์โดยตรงนะครับ มาดูส่วนถัดมานะครับ เป็นเรื่องของ framework นะครับ framework นะครับ หมายถึงชุดโค้ดและเครื่องมือที่ใช้กำหนดโครงสร้างนะครับ และการทำงานไว้ล่วงหน้านะครับ หรือเราจะเรียกว่ากรอบนะครับ กรอบแนวคิดในการพัฒนาแอปพลิเคชัน หรือว่ากรอบงานนะครับ โดยทำให้ง่ายต่อการสร้างแอปพลิเคชันนะครับ เมื่อเราเลือกใช้ framework มันก็จะมีขั้นตอนและวิธีการต่างๆ ในการควบคุมนะครับ ที่เราเรียกว่าแนวคิดในการควบคุมนะครับ Inversion of Control นะครับ หรือ ไอ โอ ซี นะครับ เป็นตัวควบคุมการทำงาน โดยการควบคุมเนี่ยจะเป็นการควบคุมตามที่กำหนดไว้เบื้องต้นนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะนักพัฒนาเนี่ยสามารถเขียนโค้ดเพิ่มเติมนะครับ ตามโครงสร้างที่กำหนดไว้นะครับ ตัวอย่างของ framework นะครับ อันแรกก็คือ Angular นะครับ แล้วก็ React นะครับ ซึ่งอยู่ในรูปแบบของ Library แล้วก็ Framework ได้ด้วยนะครับ เป็นตัว Framework ของภาษา JavaScript นะครับ ส่วน Django เป็น Framework ของ Python นะครับ หัวข้อถัดมาเป็น Library นะครับ ตัว Library ซึ่งมีความแตกต่างจากตัว Framework นะครับ โดย Library เนี่ยจะเป็นชุดของฟังก์ชันและโค้ดนะครับ ที่สามารถเรียกใช้เพื่อทำงานได้เฉพาะเจาะจงนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง Library กับ Framework ก็คือไม่มีการกำหนดโครงสร้างหลักของโปรแกรมนะครับ สามารถที่จะเพิ่มเติมหรือเลือกฟีเจอร์ต่างๆ หรือฟังก์ชันต่างๆ เข้ามาใช้งานได้นะครับ ตัวอย่างของ JavaScript Library นะครับ ก็เป็นพวก jQuery นะครับ TensorFlow ดอท เจ เอส นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ในการประมวลผลหรือว่า Machine Language นะครับ สรุปนะครับในส่วนของ ภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นภาษาหรือเป็นเครื่องมือนะครับที่ช่วยในการสื่อสารกับเครื่องจักร หรือสามารถที่จะสั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามที่ต้องการได้นะครับ โดยภาษาระดับสูงนะครับ มีความใกล้เคียงกับภาษามนุษย์ ไปจนถึงภาษาระดับต่ำนะครับ ที่มีความใกล้เคียงกับ โค้ดที่เป็น machine หรือเครื่องนะครับ ใช้การแปลหรือตีความนะครับของภาษานะครับ เพื่อที่จะทำให้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้นะครับ โดยภาษาระดับสูงนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น Python Java หรือ C Sharp นะครับ ได้ออกแบบมาเพื่อ ปรับปรุงให้มีการพัฒนาที่มีความรวดเร็ว แล้วก็ มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ส่วน Library หรือ Framework นะครับ ก็จะถูกพัฒนาขึ้นนะครับ ตามกรอบงาน หรือตามความต้องการนะครับของแต่ละภาษาเพื่อรองรับกับงานเฉพาะ นะครับทำให้เราสามารถที่จะพัฒนาแอปพลิเคชันได้ตรงกับความต้องการมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับการถามหรือมีคำถามนะครับ สามารถที่จะ ส่งอีเมลหรือว่า ติดต่อผ่านระบบได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ